ขบวนรถชานเมืองที่สามห้าห้านะครับ กรุงเทพหัวลำโพงปลายทางสถานีชุมทางหนองปลาดุก ก็จอดสถานีนครปฐมนะฮะ มาเปิดหน้าแดงมาเลย ฟีดเดอร์เจอกับ มาแล้วนะครับสามห้าห้า ทำขบวนโดยอิสรางนะครับ มาสามคันนะครับ คันนำหนึ่งสองห้าสองนะฮะ โอ้คนเยอะ คนเยอะนะครับที่จะลงนครปฐม
โปรดทราบที่นี่สถานีนครปฐมก่อนจะลงจากขบวนรถด่วน
เราไปทางข้างหน้ากัน
ของ
เรามารอตรงนี้กันนะครับ ตรงโน้นเสามันเยอะบัง เฮ้ยเหนื่อย วิ่งมานะครับ โอ้ผู้โดยสารเยอะมาก
ขบวนรถชานเมืองที่สามห้าห้าออกจากสถานีนครปฐมไปแล้วอยู่รับส่งผู้โดยสารที่ป้ายรถราชวังสนามจันทร์ครับ
จะจอดป้ายอยู่พระราชวังสนามจันทร์สถานีโพงมะเดื่อและสถานีคลองบางตาลเป็นสถานีถัดไปนะครับ ไปก็หนึ่งหกเก้าแล้วนะครับ